อายุ 76
76 ปี ยางนี่กี่ปีแล้วแล้วใครตัดยาง ฮะอะไรนะ ไม่ใครเป็นคนตัดยางให้สวนนี้
ทำไมต้องได้ยึกหัวน่ะใครตัด
แม่ตัดเอง
โอ้รอยเดิม
ต่อยางป้าเดี๋ยว
ไหลตามมีด
โจกเลยทีนี้
ท่อแตก
ไอ้สุ่มยาง
ถึงยาง
ไอ้สุ่มยางปังไอ้
โอ้
ท่อแตกเลยแม่
ให้ถึงยางไปเลยใช่ไหม
ขา
ไม่ถึงยางคือไม่ต้องกรีดแล้ว ใช่ไหมเสียเวลา เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวไม่เหนื่อยเหรอถามก่อน เหนื่อยไหม
เหนื่อยก็ทน
เหนื่อยก็ต้องทน ยางกี่ไร่นะ12 ไร่12 ไร่ไม่จ้างใครนะครับกรีดเองเขา สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับพ่อหมอเกษตรนะครับวันนี้พ่อหมอเกษตรได้ลงมาติดตามแปลงของจังหวัดสุราษฎร์นะครับ เราอยู่บ้านไหนอำเภอไหนตำบลไหนเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของสวนกันดูนะครับว่าสวนปัญหาเรื่องยางหน้าตายนึ่งน้ำยางไม่ไหลเนี่ยมันจะออกไหลให้เห็นไหมมันจะมีปกติไหมไปดูกันครับไป
แม่ครับอย่าเพิ่งกันแม่มานี่ก่อน
เดี๋ยวสวัสดีครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตเหน็บไม้หน่อย
บ้าบ้าบ้าโอ้สวยนะวันนี้
บ้าบ้าบ้าโอ้สวยนะวันนี้
ช่วยแล้วเฮ้ แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรอยู่บ้านไหน
นางวันดีซี่ซี
ฮะ
วันดีซี่ซี
วันดีสีที
อายุ 76
76 ปี ยางนี่กี่ปีแล้ว
ไม่รู้ว่าได้ปีช่องก้นเลยนี่ช่องก้น
หลายปีแล้วสองหนแล้วใช่ไหม
ข้าว ช่องก้นตัดมาอยู่ตัดช่องก้นเลย
แล้วใครตัดยาง ฮะอะไรนะ ไม่ใครเป็นคนตัดยางให้สวนนี้
ทำไมต้องได้ยึกหัวน่ะใครตัด
แม่ตัดเอง ตื่นกี่โมงนี่
ปีหนึ่งปีพ่อ
ตีหนึ่งตีสองแล้วนอนกี่โมงครับ
นอนท้องเจอบัว
ทำไมไม่ให้คนอื่นเขาตัดไม่ให้ลูกเขยตัดให้ลูกสาวตัด
ไม่ยักไม่ปลุกไม่เคยไม่ตัดก็ไม่ว่าปามจะสนใจเคย
ใครไม่ตัดก็ไม่ว่า
ไม่ว่า
เอาตัดเองได้เงินเองถ้าคนอื่นตัดแบ่งให้เขาเหรอ
ต้องได้ง่ายตัวนี้
ไม่อยากจะแบ่ง อ่ะ แม่คิดว่าเนี่ยไอ้ต้นยางเนี่ย ที่มันเป็นตายนึ่งเนี่ยมันออกไหม
ไม่ออกอ่ะ
ไม่ออกเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตอนนี้ที่มาทำไว้เนี่ย1 เดือนใช่ไหม เดือนหนึ่งไหม
เดินเลย
เดือนหนึ่งใช่ไหม
เนี่ยแหลมพันนี้มัดนี่ล้มใจตัดตัดได้แตะมัดนี่
โอ้มันแตกหมด วันนี้คิดว่าน้ำยางมันจะออกไหม
พระออกซื้อปุ๋ยเลยใช่
โอ้ถ้าออกซื้อปุ๋ยเลย
เออ
<laughs> ใช่ไหม
ไอออกแต่เลยซื้อปุ๋ยนี้แหละซื้อใช่
แล้วปีนึงอ่ะแม่หว่านกี่รอบปุ๋ย
ไม่ได้ว่าน
ใส่กี่รอบ
นานนานพี่วน
ปีละหน
เออ
ไม่เป็นไรอ่ะมาดูต้นแรกกันมาดูต้นนี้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 
ไม่เอาดาวเนี่ยดูป
นี่นะครับที่ทำไว้นี่ครับมีหมายนะครับวันที่20เนาะ ทำ10ต้นใช่ไหมครับ ดูราวตรงไหนล่ะ แต่ก่อนนี่ น้ำยางไหลไหมต้นนี้
ไม่ได้
ไม่ไหล
ค่ะ
แล้ววันนี้ล่ะหาอะไรเนี่ย
หาเจาะใช่เลย
หาไว้ก่อนก็ได้ไปหาจอกใส่นี่เอามาเดี๋ยวเอามาเร็วไม่เป็นไรเอามา
ตรงไหนตรงนั้นน่ะ
ชอบตรงไหนอ่ะส่องดูว่าตรงไหนมันจะออก
ไม่ใช่เลยเอ็ดดิ นี่นะ
ไม่ใจเห็นนะเกียวะ โอเคแล้วโอเคแล้ว โอ้แม่นี่โอ้เซียนมากเลยเนี่ยนี่นะครับแม่บอกว่าไงนะไม่เห็น
มันจะตายเลย
ไม่เห็นนะครับแต่ใช้ความรู้สึกสัมผัสเอา มา แน่นอนต้นที่สองแล้วไปดูต้นที่สามมา ต้นที่สามแหล่ล่ะ นี่เอ้ย
มันเป็นแผลเป็นตีน
นี่ เบิ่งดู
ไม่มีเนื้อมัน
ฮะ
ไม่มีเนื้อลง
ไม่มีเนื้อโอ้ยจิกจิกจิกเลย
โอ้
ทำอะไรเนี่ย
เนี่ยไม่กินแล้วกัน
โอเคละ
พอแล้ว
พอแล้วมันก็จะไม่พอไปได้ไงล่ะมันจะ
มัดแล้ว
เมดแล้ว
หมดแล้วคนหมดแล้ว
นี่นะครับ ต้นที่สาม นี่ใช่ไหมเป็นไงอ่ะเป็นไงเห็นสามต้นแล้ว
เออออกก็ซื้อปุ๋ยใส่
ออกก็ซื้อปุ๋ยใส่อ่ะไปดูต้นที่สี่นะครับวันนี้
ซื้อปุ๋ยใส่
เราจะมาดูกัน
นี่มาด้านนี้ไหม
นี่จะเป็นต้นที่สี่นะครับ อ่ะดูนะครับ คุณยายอายุ76นะครับตัดยางเองไม่อยากให้ลูกชายลูกเขยกับลูกสาวตัดใช่ไหมเดี๋ยวได้แบ่งเงินกันวะ
มัน
มาดูนะครับมาดู
มัน
ไปทิ้งแล้วเนี่ย
เอาหาลิ้นเดี๋ยวหลบ
ลิ้นก่อน
นี่นะครับโอ้นี่ ยายไปแล้วไปแล้ว เอาถ้วยมาก่อน ถ้วยมา
เดี๋ยวป่ะ
เดี๋ยวก่อน อ่ะมาดูต้นที่ห้า อ่ะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ดูนะครับ นี่เดี๋ยวต้นที่เท่าไหร่ละ ต้นที่5โอ้ยคนหมดหรือยังเนี่ย หมดหรือยัง
ไป
หมดยังเหนื่อยยัง
ยัง
ยังไม่เหนื่อย ไปต่อแต่ยังไม่เหนื่อยเดี๋ยวหายาดมไปด้วยนะ
ไปเลยกัน
เดี๋ยวหายาดมยาลมยาหม่องไปด้วยนะ
ให้ไม่ตรงฮะจิ๊ดจ้อยลูก
ไหนเอาทำไมมีรอยกรีดอ่ะ แอบกรีด
บนคลิกอยู่ก่อนเรามันก็มาทำ
โอ้ ทั้งสองอันเลยใช่ไหมทำเป็นขั้นบันไดเลยครับ นี่ <laughs> ต้นที่6แล้วนะครับไปดูต้นที่7กันไปมา แม่มา เอาตรงไหน ตรงไหนตรงไหนตรงที่เดิมรอยเดิมนี่ไหม เอารอยใหม่ดีกว่า ให้แม่หาวดีกว่า
โอ้รอยเดิม
เอายังป้าเดี๋ยว
ไหลตามมีด
โจกเลยทีนี้
ท่อแตก
ไอ้ชุ่มยาง
ถึงยาง
ไอ้ชุ่มยางปังไอ้
โอ้
อู้ท่อแตกเลยแม่
ให้ถึงยางไปเลยใช่ไหม
ขา
ไม่ถึงยางคือไม่ต้องกรีดแล้ว ใช่ไหมเสียเวลา อ่ะมาดูต้นที่9โอ้ต้นที่8พูดผิด ต้นที่8นะครับตัวนี้ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวไม่เหนื่อยเหรอถามก่อน เหนื่อยไหม
เหนื่อยก็ทน
เหนื่อยก็ต้องทน ยางกี่ไร่นะ12ไร่12ไร่ไม่จ้างใครนะครับกรีดเองข้างบนยังไม่ถึงเลยเนี่ย กล้อง พอแล้วเดี๋ยวมันถึงแก่นพอ
ไปเลย
โอ้มันไปแล้ว นี่นะครับ
ตัวนี้นะ
นี่เป็นต้นที่ ต้นนี้ไหม ต้นที่9
มันไม่มีอ่ะตรงนั้น
เพราะว่า คุณแม่เลยนะครับเอาถึงแก่นเลยนะครับเมื่อกี้มันมีเลยมันมีอยู่แต่ว่า
ไอ้มันปนเลย
แกดึงเข้าไปเยอะเกินไป อ่ะไปดูต้นที่10ไหนจะทำอีกเอาดูมาดูจะสอยให้ดูเลยเอางั้นนะ
มา
มีสิ เอาดึงอีก
นี่แหละนี่
ไม่เห็นนะครับแต่ใช้ ความรู้สึกที่ดึงต้นว่าเราจะดึงขนาดไหน
ชักเพื่อไปนี่ไม่ใช่อะไรเอ็นเหรอ
อ่ะเป็นต้นที่9ไปพอแล้วไปดูต้นที่10นู่น
พอ นี่เลย เอาเว้นมากันใช่เดียว
เราจะดูนะครับต้นสุดท้ายเนี่ยจะเอาข้างล่าง
สั้นๆก็ได้
คือคุณแม่เนี่ยจะจิ้มดูก่อนนะครับงัดดูก่อนจะไหมนี่
นั่นโอ้มาเลยโอ้มาเลย
โอ้
ไหลแล้วเนี่ยไล่มีดแล้วน่ะ
เอานี่พอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นี่นะครับ จะเป็นลักษณะของต้นดินเพราะว่าจริงๆนะแม่บอกว่าเปิดไปหน่อยเดียวมันไม่มีแต่ว่ามันเปลือกมันจะลึกมากเลยนะครับ
บึก
มันก็สร้างขึ้นมาเรื่อยนะครับมันเป็นชั้นของมันเองตัวนี้นะครับอันนี้คือต้นที่10นะครับต้นสุดท้ายเนาะ คือวันนี้เราอยู่กับคุณแม่นะครับคุณยายดีกว่าเนาะ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วนะ
70 ออก
76 ปี แต่ไม่เคยจ้างใครกรีดยางให้ใช่ไหม
ค่ะ
กรีดเอง เพราะว่าอะไร นะเพราะว่าไม่อยากให้ตังคนอื่นไปใช้ใช้เองดีกว่าเนาะ
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้10 ต้นที่ทำเนี่ยมีน้ำยางไหลแบบนี้ไหม
ไม่เคยเลยสิ
ไม่เคยไหลที
ค่ะ
แล้ววันนี้ที่เห็น10 ต้นเป็นไงบ้าง
เอ้ยไล่ใจได้หรือเปล่า
ไหลใช้ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้ว วันนี้ผมได้จ้างคุณยายเนี่ยพูดไหม ได้จ้างให้ทำไหมจ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยได้เอาเงินให้ไหม
ให้ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะครับไม่เอา <laughs> ไม่เอาเงินนะครับ
ไม่เอา
จะเอาเงินให้แม่ไม่เอา
ไม่เอา
ยายบอกไม่เอาละแต่กรีดยางก็ได้เงินมากกว่าใช่ไหมครับ เห็นแล้วเป็นยังไงดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจที่ออกแต่คุณยายบอกว่าไงนะถ้ามันออกจะทำไง
ค่ะ ซื้อมาใช้
จะซื้อมาใช้นะครับ วันนี้นะครับถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับผมไม่ได้แกล้งคุณยายนะ เพราะคุณยายตัดเองจริงๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้จ้างใครตัดด้วย
ไม่จ้างเคยแต่โลกก็ไม่สมัครข้อเป็นที่ได้ตัด ตามเลยอ่ะ
มาขอกันฟรีๆได้เลย
ขาข้อได้ไม่ตัดย่างชาวช่องชาวมาตัดได้เลย
โอ้นะครับไม่ต้องไม่ลำบาก <laughs> ใช่ไหม วันนี้นะครับถ้าใครดูคลิปดูคลิปนี้อยู่ คิดว่าพวกผมที่มายืนอยู่เมื่อกี้หน้ากล้องเดี๋ยวทำอะไรนะเราไม่ได้แกล้งคุณยาย เพราะคุณยายแกตัดเองตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็ไม่ได้จ้างใครมาเลย
ค่ะ ไม่เคย
เนาะไม่เคย
โตมาช่องปีช่องวนคนที่แรกก็ไม่เคยจ้างเคยนี่ที่ช่องอีคนลาวเลยก็ไม่เคยจ้างเคย
ไม่เคยจ้างใครเลย
ไม่เคยจะมาโป๊ะไม่เคยจ้างเคยตัดเองตั้งแต่ตัดเลยเลยปอโรงเรียน
โอ้ สอง กี่
ตัดตรงนี้ เก็บไปสิ
ตั้งแต่อยู่โรงเรียนประถม
ค่ะ
ยันทุกวันเนี้ย76 ปีตัดยางมาแล้ว
ยังตัดจ้าง
ยังตัดยางอยู่
ค่ะ
เอาเงินไปไว้ที่ไหนหมดเนี่ย
ลุย ไอ้นู่นยิ้มไอ้นู่นยิ้ม
นะครับวันนี้นะครับใครที่ติดตามนี้แล้วนะครับขอนะครับ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคือถ้าใครมีปัญหาเรื่องยางหน้าตายนะครับยางตายนึ่งน้ำยางไม่ไหลเนาะ
นะ
ก็ให้ทักไปในเพจพ่อหมอเกษตรพิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตร Facebook YouTube นะครับจะเห็นเด้งขึ้นมาเลยแล้วพร้อมที่จะลงช่วยเหลือทุกพื้นที่ ทุกแปลงทุกจังหวัดทุกอำเภอนะแม่เนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็เราสองคนก็เขากล่าวคำว่าสวัสดีครับและขอบคุณคุณแม่วันดีนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอายุมั่นขวัญยืนคุณแม่
ค่ะ
ครับผมเอาไม่อวยพรให้ลูกเลยเหรอ